สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ มาเจอกัน EP 2 นะคะ การพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งค่ะ EP 2 การพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งนะคะ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการกำหนดทิศทาง และเป้าหมายการตลาดนะคะ การกำหนดเป้าหมายการตลาด การกำหนดเป้าหมายการตลาดเพื่อเป็นการขยายอาชีพ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนและผู้ประกอบการที่ทำอาชีพนั้น สามารถบอกให้ทราบได้ว่า สถานประกอบการนั้น สามารถทำอะไรได้ภายในระยะเวลาเท่าใด ซึ่งอาจกำหนดได้เป็นระยะสั้น หรือระยะ 2 ปี หรือ 5 ปี ก็ได้นะคะ การกำหนดเป้าหมายของการพัฒนาอาชีพจำเป็นจะต้องมีความชัดเจน สามารถวัดและประเมินผลได้ การกำหนดเป้าหมาย หากสามารถกำหนดเป็นจำนวนตัวเลขได้ก็จะยิ่งดี เพราะจะทำให้สามารถทราบความชัดเจน และจะช่วยทำให้ทราบถึงการวางแผนที่มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น จะส่งผลในทางปฏิบัติที่ดียิ่งขึ้นค่ะ การกำหนดเป้าหมายการตลาดเป็นการคิดให้มองเห็นอนาคตของอาชีพ ให้มีความพอดี จะต้องกำหนดให้ได้ว่าช่วงระยะเวลาข้างหน้าควรจะไปถึงไหนอย่างไร การบริหารการตลาด เป็นกระบวนการตัดสินใจที่เกี่ยวกับการวางแผน การปฏิบัติ และการควบคุมกิจการต่างๆ ทำให้ธุรกิจบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ประกอบด้วย 3 ส่วนคือ 1. การวางแผนที่มีวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมาย 2. การปฏิบัติตามแผน 3. การควบคุมและการตรวจสอบ การกำหนดทิศทางนะคะ การกำหนดทิศทางทางธุรกิจ สามารถทำให้การดำเนินธุรกิจประสบความสำเร็จได้ ซึ่งสามารถแบ่งเกณฑ์การแบ่งการตลาดออกเป็นตลาดย่อยได้ดังนี้นะคะ ก็คือ 1. ความเหมือนกันของกลุ่มลูกค้า 2. ความแตกต่างระหว่างกลุ่มลูกค้า 3. ขนาดความต้องการที่มีขนาดใหญ่พอที่จะสร้างกำไรให้กับกิจการได้ 4. ความตอบสนองต่อส่วนผสมทางการตลาด และ 5 นะคะ ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงตลาดย่อยได้โดยการสื่อสารในช่องทางต่างๆ สำหรับการแบ่งตลาดย่อยนะคะ ก็จะมีปัจจัยที่ประกอบด้วยกัน 4 ปัจจัยนะคะ ก็คือ 1. ที่ตั้งและสถานประกอบการทำให้เกิดตลาดย่อย 2. ประเภทของสถานประกอบการนั้น 3. ขนาดของสถานประกอบการ และ 4. วิธีการใช้สินค้าของตลาดย่อย การวิเคราะห์กลยุทธ์ สู่เป้าหมายการพัฒนาการตลาดนะคะ สามารถแบ่งกลยุทธ์ออกด้วยกัน โดยอาศัย2ปัจจัยนะคะ ก็คือปัจจัยภายในและก็ปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยภายในคือสิ่งที่เราควบคุมได้ ซึ่งได้แก่จุดแข็งและจุดอ่อน ส่วนปัจจัยภายนอกคือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ก็คืออุปสรรคและโอกาส เพื่อขยายความเข้าใจของกลยุทธ์สู่เป้าหมายการพัฒนาการตลาดนะคะ ก็สามารถทำเป็นกรอบตารางสี่เหลี่ยมได้นะคะ โดยใช้หลักการ SWOT นะคะ ก็คือ S W O T นะคะ S ก็คือจุดแข็งนะคะ W ก็คือจุดอ่อน O ก็คืออุปสรรคนะคะ และก็ T ก็คือโอกาสค่ะ เพื่อเป็นการวางแผนในการปรับกลยุทธ์นะคะ เราก็สามารถทำด้วยกันกับทีมผู้บริหาร หรือไม่ก็พนักงานด้วยกันนะคะ ในกิจการที่เราทำนะคะ ก็ให้แต่ละคนร่วมมือการวางแผนนะคะ ก็ให้ทำ SWOT นะคะ S W O T นะคะ แล้วก็แบ่งการวิเคราะห์ออกมาเป็นแต่ละส่วนนะคะ เพื่อเป็นหลักในการจำ SWOT นะคะ SWOT ก็คือเริ่มจาก การหลักการจำก็คือตัว S นะคะ S ก็คือจุดแข็งของ SWOT นะคะ ถ้าหากเราทราบว่าธุรกิจของเรามีจุดแข็งอยู่แล้ว เราก็พยายามรักษาระดับและก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่2นะคะ W นะคะ ก็คือจุดอ่อนนะคะ ถ้าหากว่าเราทราบจุดอ่อนทางธุรกิจ เราก็ต้องพยายามพัฒนาจุดอ่อนของเราให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่3นะคะ ตัว O นะคะ ก็คืออุปสรรคนะคะ ถ้าหากเราทราบว่าตัวไหนทำให้เรามีอุปสรรค เราก็ต้องพยายาม ค้นคว้าแล้วก็คิดค้นฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปให้ได้นะคะ ตัวต่อไปก็คือตัว T นะคะ ตัว T ก็คือโอกาสนะคะ ก็คือช่องทางและก็โอกาสในการดำเนินธุรกิจให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นค่ะ นักการตลาดที่ดีก็ต้องมองเห็นและก็ปรับกลยุทธ์ทางการตลาดโดยใช้หลักการ SWOT นะคะ ก็คือมีจุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็ อุปสรรคและก็โอกาสค่ะ ต่อไปเรามาทราบกลยุทธ์ของการวางแผนนะคะ กลยุทธ์ทางการตลาด นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่ากลยุทธ์ทางการตลาดมีอะไรบ้าง กลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ มีอยู่มากมายหลายกลยุทธ์นะคะ แต่กลยุทธ์ที่นักธุรกิจนิยมใช้กันมากที่สุด ก็มีอยู่ด้วยกัน 4 กลยุทธ์ ซึ่งเป็นกลยุทธ์พื้นฐานที่ใช้ในการวางแผน ให้ในแต่ละส่วนมีความสามารถในการดำเนินงานที่เข้ากันได้นะคะ บางครั้งอาจจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้ง4กลยุทธ์ในระยะเวลาอันสั้น แต่ก็ไม่เป็นไร ธุรกิจสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ แต่ละกลยุทธ์ได้โดยเริ่มต้นจากกลยุทธ์ที่ 1 2 3 และค่อยๆปรับจนสมดุล จนครบทั้ง4กลยุทธ์ในที่สุด ต่อไปเรามาดูกลยุทธ์ที่1นะคะ กลยุทธ์สินค้าหรือการบริการ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่า Product นะคะ สินค้าหรือบริการกำหนดสินค้าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า เช่นลูกค้ากลุ่มผู้สูงอายุต้องการน้ำผลไม้ที่มีรสหวานเล็กน้อย เราก็สามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ตรงตามความต้องการของลูกค้านะคะ ต่อไปเรามาทราบถึง 4P ข้อที่2นะคะ ข้อที่2ก็คือราคาของสินค้านะคะ ราคาของสินค้าเป็นการตั้งราคาที่เหมาะสมกับสินค้าหรือบริการ และกำลังซื้อของลูกค้า พิจารณาจากราคาของคู่แข่ง บางครั้งเราอาจจะตั้งราคาต่ำกว่าคู่แข่งก็ได้ โดยลดคุณภาพบางตัวที่ไม่จำเป็น ก็จะทำให้สินค้ามีราคาต่ำลง กว่าคู่แข่ง หรือสามารถกำหนดราคาสูงกว่าคู่แข่งก็ได้ เมื่อสินค้าของเราดีกว่าคู่แข่งด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้ามีโอกาสเปรียบเทียบ แต่ต้องยึดคุณภาพของสินค้าเป็นหลักค่ะ ต่อไปหลัก 4P ข้อที่3นะคะ ก็คือสถานที่ขายสินค้า สถาน ที่ขายสินค้าควรเลือกทำเลให้เหมาะสมกับลูกค้า หรือคิดหาวิธีการส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าได้อย่างไร ให้รวดเร็วที่สุด แล้วก็สามารถ ทำให้ลูกค้าประทับใจ และก็ถึงมือลูกค้าได้อย่างปลอดภัยค่ะ และหลักการ 4P ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการส่งเสริมการขาย หรือโปรโมชั่น การส่งเสริมการขายเป็นการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ลูกค้ารู้จักสินค้า และอยากที่จะมาซื้อสินค้า เช่นการแจกให้มีการทดลองใช้ การลดราคาในช่วงแรก การแถมไปกับสินค้าอื่นๆ เพื่อจูงใจและดึงดูดใจให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าของเรา ค่ะ จากการเรียนรู้หลัก 4P นะคะ กลยุทธ์ทางการตลาดเมื่อกี้นะคะ พอจะสรุปเป็นแผนผังเป็นภาพได้ดังนี้นะคะ หลักข้อที่1คืออะไรคะ พอจะทราบไหมคะ เริ่มจากภาพไหนให้นักเรียนดูตามแผนภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็คือสินค้าและบริการ ภาพไหนคะ ค่ะ ก็คือคำว่า product นะคะ product ก็คือสินค้าหรือบริการนะคะ ก็คือเป็นการกำหนดราคาสินค้านะคะ 2 ก็คือ ราคาสินค้า ราคาสินค้าคือ Price นะคะก็คือราคาของสินค้านะคะก็คือเป็นราคาของสินค้าที่เราตั้งไว้ให้เหมาะสมกับสินค้าและบริการนะคะ3นะคะ3ก็คือสถานที่ขายสินค้า สถานที่ขายสินค้าก็คือ place นะคะ place ก็คือสถานที่ที่ขายที่จัดจำหน่ายทำให้สินค้าไปถึงมือผู้บริโภคหรือลูกค้าได้ถูกต้องตามเวลาด้วยนะคะ และก็ประการสุดท้ายของ 4P นะคะก็คือโปรโมชั่นนะคะก็คือการส่งเสริมการขาย อยู่ในวงกลมสีเหลืองนะคะ ก็หลักการส่งเสริมการขายก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ข้อนะคะก็คือใช้หลัก 4P นะคะก็คือ Product Price Place แล้วก็ Promotion นะคะเดี๋ยวถ้ายังไง ผ่านบทเรียนบทนี้แล้วนะคะก็คือการกำหนดทิศทางและเป้าหมายทางการตลาดนะคะ ครั้งหน้านะคะก็คือให้นักศึกษานะคะ ได้กลับไปทำใบวัดความรู้นะคะ ในครั้งที่ 13 แล้วก็นำมาส่งในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ ครูก็ขอนำเสนอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ